มาดามสามก๊กฉบับศาสตร์ยอดผู้นำหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่มีชีวิตเป็นหนังสือที่เคลื่อนไหวได้เพื่อนๆเชื่อหรือเปล่า และไม่ได้เคลื่อนไหวแค่หนึ่งหรือสองหน้าเท่านั้น แต่สามารถเคลื่อนไหวได้เป็นสิบ สิบหน้าเลย เริ่มตั้งแต่หน้าปกค่ะ เพียงแค่เพื่อนๆเอามือถือมาสแกน คิว อาร์ Code ตรงหัวมุมด้านล่างนี้ ทุกคนก็จะได้พบกับคลิปที่มาดามแนะนำหนังสือเป็นออเดิร์ฟเรียกน้ำย่อยกันก่อนเลยแล้วทุกๆหน้าสุดท้ายของบทจำนวนทั้งสิ้น
หนังสือมาดามสามก๊กฉบับศาสตร์ยอดผู้นำที่ทุกคนกำลังถืออยู่นี้
สามสิบหก บท เพื่อนๆก็จะเห็น คิว อาร์ Code ความรู้เรื่องสามก๊กที่มาดามเคยทำคลิปถ่ายทอดไว้ในช่อง TikTok มาดามตูน Official มาดามตูนยอดคนสมองเพชร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องปรัชญาซุยเป๋ง
สุมาเต็กโช อยู่ที่นี่นานๆ ก็เลยนึกไปถึงลูกศิษย์ของซินแส
โจโฉขี้ระแวง
ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าโจโฉคือตัวละครของวรรณกรรมสาม
หรือสุมาอี้รับกระบี่มาทั้งชีวิต
การรวมแผ่นดินเป็นหนึ่งเดียวของตระกูลซือหมาหรือสุมา
เห็นไหมล่ะคะว่าหนังสือมาดามสามก๊กฉบับศาสตร์ยอดผู้นำเล่มนี้ เคลื่อนไหวได้จริงๆด้วย มาดามแนะนำให้ทุกคนมีไว้ในครอบครองจากหัวใจเลยค่ะ